สวัสดีค่ะ วันนี้ลองมาแก้โจทย์ข้อนี้กันดูนะคะ เหมือนของครั้งที่แล้วเลยเนาะ 무엇에 대한 이야기입니까 อันนี้คือเรื่องที่คุยกันเกี่ยวกับอะไรนะคะ 보기와 같이 알맞은 것을 고르십시오 เลือกข้อที่ถูกต้องที่เหมือนกับตัวอย่างนะคะจำได้เนาะ 보기แปลว่าตัวอย่างนะคะ มาดูกันเนาะ ประโยคที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่า 사과가 있습니다. 그리고 배도 있습니다. 사과 มีสองความหมายนะคะหนึ่งคือแอปเปิลสองนะคะหมายถึงการขอโทษขออภัยนะคะกิริยาของเขานะใช้ 사과하다 แปลว่าขอโทษขออภัยแบบนี้นะคะ มาดูกันที่ตรงนี้คืออะไรนะคะแกมมาคำนาม อีหรือกาอิตา แปลว่ามี คำนามมีตัวสะกด ต่อเต่านะตัวสะกดใช้ อี คำนามไม่มีตัวสะกด ใช้คานะคะครูย่อเป็นตสกเนาะตัวสะกดนะคะเช่น เรามีเงิน เรียกว่าโทนี่ อิซึมิดา เรามีเพื่อน เพื่อนในภาษาเกาหลีเรียกว่าชินกุ ก็จะเป็นชินกุกะอิซึมิดา ตรงกันข้ามนะคะคำว่าไม่มีนะ ใช้คำว่าคำนามอีหรือกาออบตา เหมือนกันนะคะคำนามมีตัวสะกดใช้อีคำนามไม่มีตัวสะกดใช้คาเหมือนกันเลยนะไม่มีเงิน ใช้คำว่าโทนี่ ออบซึมิดา ไม่มีเพื่อนเอาตัวอย่างเดียวกันเลยเนาะ ใช้คำว่าชินกุกะ ออบซึมิดา อ่ะโอเคนะคะเขาบอกว่ามีแอปเปิล그리고แปลว่าและแล้วก็ 배도 있습니다 แพ หมายถึงลูกสาลี่หรือลูกแพรก็ได้นะคะ 도แปลว่าด้วยใช้กับคำนามนะ นะคะ 배도ลูกแพรด้วยลูกสาลี่ด้วย 있습니다คือมี เขาบอกว่า มีแอปเปิลและก็มีลูกสาลี่มีลูกแพรด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาคุยกันเกี่ยวข้องกับอะไร ทั้งสองอย่างนี้ 사과กับแพร เป็นผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าผลไม้คือ 과일 อ่ะอันนี้จะแถมให้นะคะคำว่าแพรจริงๆมีความหมายอื่นด้วยนะคะหนึ่งคือท้องนะ เช่นคำว่าหิวภาษาเกาหลีเรียกว่า 배가 고프다 คำว่าอิ่มนะคะ 배가 부르다 โอเคนะคะ คราวนี้มีอีกนะความหมายที่สองของแพเขียนแบบเดียวกันเลยนะคะคือคำว่า เรือ นะมีเรือมีท้องมีลูกสาลี่เนาะ แล้วก็มาดูคำอื่นกันว่าแปลว่าอะไรบ้างนะคะโยอีลหมายถึงวันในสัปดาห์ วันในสัปดาห์ทุกวันของภาษาเกาหลีจะลงท้ายด้วยจุดๆๆโยอิลนะเพราะฉะนั้นโยอิลคำนี้แปลว่าวันในสัปดาห์ครูจะแถมให้นะคะคำว่าวันจันทร์ เรียกว่า 월요일 ต่อไปกูจะเขียนย่อๆนะ วันอังคาร เรียกว่า 화요일 วันพุธ เรียกว่า 수요일 วันพฤหัส เรียกว่า 목요일 วันศุกร์ เรียกว่า 금요일 วันเสาร์ เรียกว่า 토요일 วันอาทิตย์ เรียกว่า 일요일 มาดูความหมายของช้อยอื่นๆกันนะคะ อันที่สองนะคะ คงบูแปลว่าการเรียนนะ ถ้าจะให้เป็นกริยาเรียนก็ใช้ฮาดาเข้าไปนะคะ ตัวอย่างเช่นนะ ฉันเรียนภาษาเกาหลี ที่มหาวิทยาลัย นะคะ เราจะใช้คำว่า 저는 대학교에서 한국어를 공부합니다 นะ เราก็ใส่ฮาดาเข้าไปนะคะ ชอเนินก็คือฉันนะ หรือผมก็ได้นะคะ แทฮักโยแปลว่ามหาวิทยาลัยนะ เอซอตัวนี้นะคะ เป็นตัวบ่งชี้สถานที่แปลว่าที่นะ ฮันกุกอแปลว่าภาษาเกาหลี ฮันกุกแปลว่าประเทศเกาหลีนะคะ นะ ฮันกุกหมายถึงประเทศเกาหลี ส่วนฮันกุกอหมายถึงภาษาเกาหลีนะคะ หรือจะใช้คำว่าฮันกุงมาก็ได้นะ อันนี้สองอันนี้แปลว่าภาษาเกาหลีนะคะ ส่วนฮงบูฮัมนีดานะคะ ตัวนี้นะ แปลว่าเรียน โอเคเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อสอง คงบูหมายถึงการเรียน ข้อสี่ แซงอิลแปลว่าวันเกิดนะ คำว่าแซงนะคะ เป็นตัวภาษาจีนเนาะ ฮันจาลากศัพท์แปลว่าเกิด หรือชีวิตก็ได้นะ อิลตัวนี้แปลว่าวัน เพราะฉะนั้นรวมกันก็เป็นวันเกิดไปเลยนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าปาร์ตี้วันเกิดเราใช้คำว่าแซงอิลพาร์ตี้ ถ้าเราจะบอกว่าของขวัญของขวัญวันเกิด เราใช้คำว่าแซงอิลซอนมุลซอนมุลแปลว่าของขวัญนะคะ ปาร์ตี้ใช้ทับศัพท์เนาะเป็นพาร์ตี้นะคะอ่ะ ข้อต่อมานะ 형은 스물한 살입니다. 누나는 스물세 살입니다. ข้อนี้นะคะ ผู้พูดเป็นผู้ชายแน่นอนเนาะ เพราะเขาเรียกพี่ชายของเขาว่าฮยอง เรียกพี่สาวของเขาว่านูนา ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะเรียกพี่ชายว่าโอปป้า เรียกพี่สาวว่า 언니 โอเคเนาะ เขาบอกพี่ชายอายุ 스물한 แปลว่า ยี่สิบเอ็ด 스물 คือ ยี่สิบ นะคะ 한 하나 ตัวนี้คือ หนึ่งเนาะ ยี่สิบ บวกหนึ่งคือ ยี่สิบเอ็ด 살 แปลว่าขวบปีอย่างเงี้ยนะคะ 입니다 คือ 이다 คือ 누나 พี่สาวอายุ 스물세 살 แปลว่าพี่สาวอายุ ยี่สิบสาม ปี โอเคเนาะ 세 ตัวนี้นะคะคือ สาม นะ เขาคุยกันเรื่องอายุนะคะ ตอบ 나이 나이 แปลว่าอายุนะ คราวนี้มาดู choice ข้ออื่นเนาะสองนะคะ 날짜 แปลว่าวันที่ เช่นวันนี้วันที่เท่าไหร่ สมมติวันนี้วันที่ หนึ่ง มกรานะคะ นะ อย่างเงี้ยเรียกว่า 날짜 วันที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่ง มกราก็จะเรียกว่า 일월 일일 คนเกาหลีเอาเดือนขึ้นก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเรียกว่าเดือนที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง 월 แปลว่าเดือนนะ 일 แปลว่าวันนะคะ 이름 แปลว่าชื่อ แล้วก็ 시간 แปลว่าเวลา ก็ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ครูแถมให้นะคะ ในภาษาเกาหลีเนี่ย มันจะมีตัวเลขอยู่สองอย่าง หนึ่ง คือตัวเลขที่เป็นเกาหลีแท้ กับ สอง ตัวเลขที่ยืมมาจากภาษาจีน ตัวเลขเกาหลีแท้ส่วนมากจะใช้กับการนับนะคะ มันก็จะมากับลักษณะนาม เช่นกี่ชิ้น กี่อัน กี่แผ่น กี่ขวด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนยืมมาจากภาษาจีนนะคะ ส่วนมากจะใช้กับพวกการบอกหมายเลขต่างๆ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์ห้อง ทะเบียนรถ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้กับพวกการบอกวันที่ เดือน ปีนะคะ บอกเวลา จะใช้กับการบอกนาที และวินาที การบอกชั่วโมง กี่โมง แบบที่เป็นโมงชั่วโมงนะคะ จะใช้เป็นตัวเลขเกาหลีนะ เช่นตอนนี้ตอนเที่ยง ก็จะใช้คำว่า 열두 시 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ สอง ชั่วโมงแล้วนะ ก็จะเป็น 두 시간 อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะคร่าวๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า 살 คำนี้นะ อายุกี่ขวบกี่ปีเนี่ย มันเป็นเกาหลีนะคะ มันเป็นใช้ในการบอกอายุ เช่นอายุ สิบ ขวบจะต้องใช้ตัวเลข ตัวเลขเกาหลีนะ เป็น 열 살 แต่จริงๆแล้วคำว่าอายุมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่ค่อนข้างจะเป็นภาษาเขียนนะคะ จะใช้คำว่า 세 ความหมายเหมือนกันนะ กี่ขวบกี่ปีเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะอ่านว่า 십세 ตัวนี้จะอ่านว่า 십 นะ ตัวนี้จะอ่านว่า 열 นะคะ ตัวเลขเกาหลีมันก็จะใช้กับลักษณะนามที่เป็นเกาหลีนะ ตัวเลขจีนก็จะใช้กับลักษณะนามที่เป็นตัวเลขจีน ส่วนมากการนับเนี่ยจะใช้ตัวเลขเกาหลีแท้นะคะ พวก 하나 둘 셋 넷 อย่างเงี้ยนะ ก็จะใช้ในการนับซึ่งมากับลักษณะนาม แล้วก็ต้องจำลักษณะนามไปด้วยนะคะ ส่วนพวกที่ยืมจากภาษาจีน เช่น 일 이 삼 사 อย่างเงี้ยนะคะ ใช้กับหมายเลขวันที่จำไปเนาะ แล้วก็เงินด้วยนะคะ ราคากี่บาทกี่บาท อย่างนี้เนาะ และจริงๆตัวเลขที่ยืมมาจากภาษาจีนใช้กับการบอกน้ำหนัก ส่วนสูง ความยาวด้วยนะคะ อุณหภูมิ กี่องศา กี่กิโลเมตร อะไรอย่างเงี้ยนะ กี่เซนติเมตร พวกนี้นะคะจะใช้กับตัวเลขจีนนะ